สวัสดีค่ะ พามาเลาะเบิ่ง ยกยอยกสะดุ้งค่ะ พอแม่พลอยยกมันบ่ได้ปลาก็เลยพัก เดี๋ยวพามาเบิ่งยายจ่อย ตึกปลา อ่ะ มาลุ้นกันค่ะ สะดุ้ง 7 ศอก นี่ เห็นละตัวหนึ่ง
โอ้ ได้ตัวหนึ่ง หมานแฮง
ปลาขาวน้อยค่ะ
ถ่ายรูปบ่
ตอนได้เป็นพวกผัดบ่ว่างมาถ่าย
โอ้ บางหันน่ะ
แม่พลอยปลาค่าตึกสะดุ้งอยู่บางอย่างนะก็ได้
พวกแท้ แต่คือเจ้าของ ตอนเช้านะ
บรรยากาศก็ตอนนี้ก็ตึกอยู่ทางเทิงฝายค่ะ
ฮะ
เพราะว่าข้างล่างนี่น้ำยังไหลอยู่ค่ะ น้ำยังบ่โตน คันน้ำโตนก็สิย้ายลงไปตึกข้างล่าง โอ้ ปลาก้า ปลาขาวรอบนี่ โอ้ พกแล้ว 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 ตัก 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 นี่ค่ะ มาเป็นหมู่เลย
ข้างกำแพงกับเฮานี่
มาลุ้นกันต่อค่ะ โอ้ ปลาบ่อนข้างหน้าสะดุ้งพุ่นน่ะ น่าจะเป็นปลาตอง
โอ้ย บ่มีเลย
โอ้ย หนึ่งตัว
ปลาขับของด้วย วันเราไปลงทางใต้ละมั้ง
มีไหม มีไหม
ไม่มี
โอ้ย ได้ตัวหนึ่ง
ตัวเก่าค่ะ เราไปทางใต้ละมั้ง ยายน่ะ
เป็นปลาขาวน้อยค่ะ
หมูมันเป็นสีมา ถ้ามันคือตอนแรกมันสิ
มาลุ้นกันต่อค่ะ
มันสิเป็นแนวนี้
จะได้บ่รอบนี้
น่าจะได้เท่าไหร่
โอ้ย ตัวหนึ่ง อ่ะ มาลุ้นกันต่อค่ะ เป็นพวก เป็นพวกมาดู งามมาถ่ายนะ
ไปละ
โอ้ย บ้านละตัว <laughs> ปลาซิว
บ้านละตัว ปลากระพงเห็นนู่นแวบๆ เห็นแต่ก้นมันไป นี่ล่ะ
แตกสวดๆ แม่ โอ้ย คนน่ะปลาบ่อนอยู่หน้าสะดุ้ง มันเพื่อ เด้ โอ้ย ตัวเดียว
ตัวใหญ่แท้ ตัวเดียว
อันนี้เขาเอิ้นปลาเพื่อนี่
ปลาหน้าหมอง
เด็ก ปลาหน้าหมอง ชนิดปลา รู้จักแต่ปลาอีไทยเนาะ ปลากุลาม
นี่ปลาหน้าหมอง
ปลาหลังน้ำ ปลาขาวสร้อยเนาะ ปลาสูด
คือกันนี่ล่ะ แต่ว่ามันสิเป็นขีดลายๆ
เนาะ บัดนี้ฟ้า
ปลาเลยเสา
ฟ้าครึ้มมาแล้วพี่น้องเอ้ย ปลากะงด คันแดดๆ ปลาจังแล่น เด้ได้อยู่
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
อยู่ได้อยู่ได้ ไปสะแงงด้วย เข็มฉีดยาหมอในย่านไปด้วย
โอ้ยสุดยอดเลยปลาสะแงงถ้าได้ปักล่ะ
นี่ เข็มฉีดยาหมอย่าน ใหญ่นี่บ่ปันใดเนาะ
เป็นพวกมาแน่เดะมาแล้วมาแล้วเห็นแล้วสองตัว มีแค่สองตัวแค่นี้บ่ โอ้ยลมลมลม
นักอันนี้นักที่ตะเลอะ ห่างฝนที่ตกเด้นี่เห็นบ่
ฝนสิตกแล้วฟ้ามืดนะพี่น้องฟ้ามืดมาแล้วค่ะ
60
แตกสวดๆมาหน่อยแม่
มันหยังล่ะมันปลาเข็งซี่
มันหยังล่ะ โอ
<laughs> ปลาเข็ง้
ยปลาเข็ง
มาเอ้ย
ดินตามๆคิดว่าตัวใหญ่
โอ้ย ว่ามันปลาโดใหญ่เนาะ
เออ
ตาม ใหญ่อยู่ได้ล่ะ ปลาเข็งซีพี โอ้ยซีตะเลอะ
ใส่กระยัง
มันหนัก มันคันมันปลาถึงสิหนักซ้ำใด
เป็นพวกมาดู ห้อยต้องแตงละสองตัว โอ้โอ้ฮันเดมาแล้วมาแล้ว
แล้ว
มาแล้วหนึ่งพกหนึ่งพก
5-6 ตัว <laughs> พก
อันพวกบ้านละโลผมไม่ได้มาถ่ายเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องบ่ทันพกแล้วตัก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 เอ้ยบ้านนี่ กิโลกว่าแน่นอน โอ้ยตั้งกล้องบ่ทันหันหลังให้แป๊บเดียว โอ้
บัดอยู่ผัดบ่อยู่บ่มา
เป็นโลบาทนี่อายะ
อ้าว
นี่ค่ะปลา
ปลาขาวอีไทยน้อย
โอ้ เป็นโลอยู่ดอกบาทนี่
ยืนท่าเด็ก
หันหลังให้แป๊บเดียว <laughs> เป็นพวกเลยพี่น้องเอ้ย
ยืนเฝ้าอยู่บ่มา โลอยู่ได้เนี่ย
โลค่ะแล้ว
นักโอนโตนเลย
ตั้งหลายโอ้พุดะ บรรยากาศก็ดีวิวก็งามป่าก็เฮ้อเป็นพวกเป็นพวกเด้อปู่ย่าเอ้ยมาออกกล้องแน่
อีกวัน
มาพกดูบาดนี่
นั่นเอากล้องมา
<laughs> ได้ตัวหนึ่ง นี่จ้ะพี่น้องได้ตัวเดียว
แง่งอะไร
เอายกเบิ่งดู มาแล้วบ่ ยกเบิ่งดู จอบปลาเข้าไปดูเด้ มาแล้ว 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 เห็นแล้วสองตัว
มีแค่นี้แหละ
เอา มีแค่สองตัวนะบ่
มันออกมาทางนี้
เพิ่นมีมาเป็นหมู่
ตั้ง
มีบ่ โอ้ย ตัวเดียว ปลากระเดือดเป็นหมู่ เข้าตัวเดียว จอบปลาพี่น้อง ปลากำลังมา
ลองไปเป็น ลองดูเนาะ
มันมีเห็นโตมันละได้ละ ลองยกเบิ่งดูแม่นฮอดแล้วบ่ มันลงไปในน้ำเลิก เด้ มาแล้ว เด้ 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 แค่นั้นบ่ <laughs> โห ให้ต้องแต่งอุตส่าห์จอบประสัน
บินมาน้อย
ๆ รอดเบิด
เห็นอยู่เด้ หมู่บักใหญ่
ไม่เห็นสะดุ้งหัวเลี้ยวหนีเนาะ เอาแตกสวดๆ ให้เบิ่งจักบาทแหน่
นั่นน่ะ
นี่คือปลาค่ะ พอดีเพิ่นเอาเมือแล้วค่ะ เพิ่นได้เต็มกระยังละ เอาเมือแล้วรอบนึงละ
ปลาน้อย
อันนี้ก็ได้หลายแล้วค่ะ เป็นปลาเล็กปลาน้อย ไปทำปลาร้า ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ